2. อย่าเพิ่งเชื่อตามที่ทำต่อๆกันมา เราลองนึกถึงเปลวไฟเล็กๆในกระท่อมไม้เก่ากลางป่า ไฟดวงนั้นส่องสว่างอยู่มานานนับร้อยปี ผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าเข้าไปนั่งเฝ้าล้อมวง อบอุ่นและศรัทธา พวกเขาบอกกันว่านี่คือไฟศักดิ์สิทธิ์ ต้องบูชา ต้องจุดแบบนี้ ห้ามเปลี่ยนและห้ามถาม ใครจะกล้าตั้งคำถามเล่า ก็ทุกคนทำกันแบบนี้ทั้งหมู่บ้าน แต่ถ้าวันหนึ่ง มีใครสักคนเดินเข้ามา แล้วถามว่าทำไมต้องใช้ไม้ชนิดนี้จุดไฟ ทำไมต้องนั่งทิศนี้ มันทำให้ความร้อนมากขึ้นจริงหรือ หรือแค่ทำตามกันมา คำถามนี้อาจจะทำให้คนทั้งหมู่บ้านหันควับมาด้วยความไม่พอใจ แต่บางครั้งคำถามเดียวอาจจะเปิดประตูสู่ความเข้าใจ ที่ไม่เคยมีใครตั้งคำถามมาก่อนก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านทรงบอกไว้ว่า อย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ทำต่อๆกันมา เพราะว่าการกระทำที่สืบทอดมาอาจจะไม่มีแก่นแท้เหลืออยู่แล้ว บางทีอาจจะเป็นแค่ซากของความหมาย เหมือนกับต้นไม้ที่ยังยืนอยู่แต่ข้างในกลวงซะแล้ว มนุษย์เคยชินนะชอบทำเพราะว่าคนอื่นเขาทำเราเชื่อว่าเห็นเขาทำเราก็เลยเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นของจริง เราทำพิธีแบบเดิมๆเพราะเรารู้สึกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ แม้จะไม่เข้าใจว่ามันทำไปเพื่ออะไรก็ตาม เหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเล โดยที่ไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน เพียงเพราะคนรุ่นก่อนเขาพายแบบนี้ทำอย่างนี้ ไปทางนู้นมุมนู้นมุมนี้ทั้งที่จริงแล้วคลื่นลมมันอาจจะเปลี่ยนทิศไปตั้งนานแล้ว แต่มือพายยังไม่เคยเปลี่ยนจังหวะ สิ่งที่ทำกันมานานแล้วนั้น อาจจะมีคุณค่า หากมันยังสอดคล้องกับความเป็นจริง แต่ถ้ามันกลายเป็นเปลือกนอกที่ไร้แก่น มันก็จะกลายเป็นโซ่ที่พันธนาการความคิด ไม่ให้เราเดินหน้าไปนั่นเอง พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง กล้าชักชวนให้เราหยุดดู ไม่ใช่ให้เราทิ้งทุกอย่างที่บรรพบุรุษเราทำเอาไว้ แต่กลับให้เราหาความหมายที่แท้แท้แท้จริงของมัน ที่อาจจะซ่อนอยู่ในเบื้องหลังที่เราทำก็ได้ เราจะได้เลือกทำเพราะว่าเราเข้าใจ ไม่ใช่แค่เพราะว่ากลัวการต่างๆ ทุกเส้นทางที่เราเหยียบย่ำซ้ำๆซ้ำๆจนกลายเป็นเส้นทางใหญ่ ไม่ได้แปลว่ามันต้องพาเราไปถึงจุดหมายเสมอไป และทุกประเพณีที่ดูศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้แปลว่ามันยังมีชีวิตอยู่ในหัวสมองของทุกๆคน ถ้าจะเชื่อก็ขอให้เชื่อ เป็นการเชื่อด้วยความเข้าใจ ไม่ได้เชื่อว่าเพียงเพื่อทำตามกันมาเท่านั้น บางคนบางครั้งเคยชิน ความเคยชินเนี่ยมันคือศัตรูที่ทำร้ายของเรามากกว่าความไม่รู้อีกด้วยซ้ำไปนะ เราเคยชินทำสิ่งนี้ก็ทำไป มันเป็นศัตรูมากกว่าสิ่งที่เราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่ทำแต่ความเคยชินมันมากกว่านั้นนะอันตรายของมัน เพราะมันทำให้เราหยุดคิด หยุดถาม หยุดเดินหน้าหาความจริง อย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ทำต่อๆกันมานาน แต่ให้มองดูว่าสิ่งนั้นยังนำเราไปสู่ความดีจริงได้หรือไม่ หรือพาเราหยุดหมุนอยู่แค่วงกลม ที่ทำให้ใครไม่กล้าที่จะออกมาจากสิ่งนั้นเลย นี่แหละ ลองพิจารณาดูแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่ทำต่อๆกันมานั้น เราพิจารณาเห็นความจริงแล้วหรือยัง หรือเพียงแค่เขาทำเราจึงทำตามเขาเท่านั้นเอง นี่แหละคือคำตรัสของพระพุทธองค์